สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เทศกาล Team of the Year วันนี้มาเป็น full team เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ รวมถึงการ์ด Team of the Year icon ทีมหนึ่งก็กลับมา on pack ด้วย เท่ากับว่าตอนนี้จะมีการ์ด ที วาย เข้มๆ on pack พร้อมกัน ทีมชาย สิบเอ็ด ตัว ทีมหญิง สิบเอ็ด ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับ ที่เราจะเปิดแพ็คกันชุดใหญ่แล้วก็การยิ่งในช่วงเทศกาล Team of the Year กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเปิดแพ็คกันหมดจะเต็มเลย จริงๆการ์ด ที วาย เนี่ยยังมาไม่ full มากๆนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นคืนพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเจอพวกนักเตะ Honorable Mention ลิโอเนลเมสซี่โฟเดนฮาแลนด์วาเวเดอะไรอย่างเงี้ยจะมา on pack เป็นการ์ด ที วาย ที่ stat drop ลงมาจะประมาณ เก้าสอง เก้าสาม รวมถึงคนที่ชนะคนที่ สิบสอง นะครับสำหรับ ที วาย สิบสอง Man นะครับ ก็จะอาจจะเป็นวิโดแต่เก้าสิบหก อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งของทีมหญิงอีกหนึ่งคนนะเท่ากับว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้เนี่ยก็จะยิ่งมีนักเตะ on เพิ่มอีก สิบ กว่าใบเลย แต่ว่าวันนี้ผมว่าผมรู้สึกว่าวันนี้ดีสุด เพราะว่ามันยังไม่มีการ์ด Honorable Mention มาหลอก บางทีเดี๋ยวเราเปิดไปจะไปติดไอ้พวก mention มันจะมาขวางตัว ที วาย เราเยอะวันนี้ก็เลยผมคิดว่าเป็น move ที่ดีแน่นอนที่จะเปิดกันในวันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะได้ไข่นะครับ วันนี้ยาวๆจัดเต็มไปเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัว Team of the Year ที่อยากได้กันเลยนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ไอ ดี ของ First ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอสตาร์ทจาก แปดห้า หนึ่งใน สาม ตรงนี้เลยนะครับ อันแรก ก็มีออหมดเลยนะครับ ตัวแพงๆนี้ไม่ต้องพูดถึงนะว่าเยอะขนาดไหนนะครับ แก๊งทีมชายเนี่ยแทบจะไม่มีตัวไหนราคาถูกเลยนะครับ สักกระใบหนึ่งวีนี้ตอนนี้ สิบสอง ล้าน เอ็มบัปเป้ สิบห้า ล้านที่ยิ่งเปิดแบบขายได้มาขึ้นมานะครับ วานไดสิบ ล้าน ซาลิบา หก ล้าน ซาร่า ห้า ล้าน จูด เจ็ด เอ็ม โรดี้ หก เอ็ม ปาเมอร์ สาม เอ็ม กิมาโด หนึ่งจุดห้า เอ็ม ไม่ต้องพูดถึงถ้าเราได้กันไป หรือจะเป็นตัวหญิงแพงๆเพียบเลยนะครับฮันเซ่น เจ็ด เอ็ม อย่างนี้ หรือจะเป็นอย่างอ่าไอตาน่า หก เอ็ม ปูเตลาส แปด เอ็ม คือไม่ต้องขายได้ก็ได้ ขอให้มาก่อนนะครับ ขอให้มาก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ใครบ้างไหม นี่จะเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ และก็มีพวกแก๊งไอคอนตัวดีๆเพียบนะครับ อองรีตัวนี้ หก ล้านอ่าเปเล่ตัวนี้ หก ล้านเหมือนกัน อูเซ่ก็ หก ล้านนะครับถ้าเราได้กันคาฟูใน สอง เอ็ม ใครก็ได้วันนี้ผมขอเห็นน้ำเงินอย่างน้อยนะในคลิปวันนี้ขอสามตัวได้ไหม และทีนี้เพื่อนๆไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับ มีมิดฟงดงมิดฟิลเดอร์อะไรซัดให้หมด ไปจะสามคูณห้ามิดฟิลด์ ยังไม่มีนะครับ ก็ต้องลุ้นน้ำเงินอย่างเดียวนะ น้ำเงินขาวหรือน้ำเงินเข้มๆก็ได้แต่ลุ้นหมดนะครับ Team of the Year Team of the Year กี่โมง แปดสิบคูณสามสิบ จาก Division Rival ยังไม่มา แปดสิบเจ็ดคูณสอง ซีซั่นสองสาม รีวิว แท็กสตาร์เตโอมา หืม หืม ใครอะ อู้กูตัวกับซาวินโย นี่ผมก็นั่งลุ้นอยู่นะว่าเป็นใคร มันไม่มีไงโอ้ซ้ำสองตัวเลยเหรอแปดสามคูณสิบ Attacker นะครับ หนึ่งพัน FC Point ลุยเลย ไม่มี มีขอบ เอส ที โอ้โห พี่โด มาต่อกันเลยนะครับ ที่ ไอ ดี ของโยนะครับเพื่อนๆแปดสามคูณสิบ let's go ตอนนี้โยก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับอ๋อวันนี้เดี๋ยวจัดแพ็คใน store กันชุดใหญ่ด้วยนะแปดสามคูณสิบ ไม่มีนะครับ ลุ้นน้ำเงินมากๆเลยนะครับ น้ำเงินยังไม่โผล่ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับสำหรับ Team of the Year <laughs> เฮ้ย ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ย มาถึงแพ็คใน store กันแล้วนะครับเพื่อนๆมาเปิดกันเลยในดีของโยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีซองสีน้ำเงินมาให้เปิดเยอะๆเลยนะสำหรับณเวลานี้ที่ผมกำลังเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ แปดสิบสามคูณสิบ Defender แปดสิบสามคูณสิบ Attacker แล้วก็จะมี แปดสิบสามคูณสิบ ของ Midfielder ด้วยนะครับเพื่อนๆรวมถึงซองนี้ก็มีนะครับ ก็คือซองหนึ่งร้อยตัวนะอยู่ไหนเอ่ย หายไปแล้วนี่ Half Time หนึ่งร้อย Player Pack แล้วก็ แปดสิบห้า Ready Position Pack แปดสิบห้าคูณสิบสอง ก็น่าสนใจรวมถึงแพ็คใน Global Minute ตอนนี้อ่ะอืมอันนี้ไม่น่าเปิดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวกวาดแพ็คกันแล้วกันนะครับ วันนี้มีอยู่เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครบ้างไหมนะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกแพ็คที่จำกัดตำแหน่งเนี่ยจะเป็นแพ็คแบบขายได้ด้วยนะครับ ก็ดูน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็มีแพ็คสามสิบ coin สิบ coin อย่าลืมเข้ามาเปิดกันนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ มีคนได้ ที วาย จากในแพ็คพวกนี้ผมก็เคยเห็นนะ เออก็ลองมาเปิดกันดูนะครับ แปดสิบสามคูณสิบ Midfielder ซองหนึ่งก็จะ เจ็ดร้อยห้าสิบ FC Point นะครับ ถ้าจะได้ก็ต้องขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยเราถึงจะเห็นนะครับ อืมนี้ยังไม่มีนะ อันที่สอง ไม่มีนะครับ ทองหมดเลย ข้ามมาเป็น Defender บ้างล่ะ ห้าร้อย FC Point ครับ ก็ยังไม่มานะอันนี้ โอ้โห ประตูสเปน ลาลิก้า จริง Attacker บ้างล่ะ ซองหนึ่งถ้า Attacker ล้วนเนี่ย อันละหนึ่งพันเลยนะเพื่อนๆ พยายามสุดๆแล้วครับ ต้องออกบ้างนะ ยังไม่มาอีกโอ้โหไม่ เฮ้ย ดีสุดคือ หนึ่งพัน ดีสุดคือดาลี่เนี่ยนะ มึงเอาจริงดิ ไม่มีเลยเพื่อนๆ อะไรกันครับเนี่ย มีเพื่อนๆใน stream บอกว่าได้เอ็มบัปเป้จากซอง สามพันห้าร้อย นะครับ ซองที่ได้หนึ่งร้อยตัวอันนี้นะครับ มันเปิดได้สองซองด้วย เดี๋ยวลองเลยอ่ะมา แปดสิบสองคูณหนึ่งร้อย Half Time Hundred Player Pack จะเปลี่ยนทีมของโยไปตลอดกาลหรือเปล่ากับซองที่แพงที่สุดใน store นะตอนนี้นะครับ โอเค Team of the Year นะ ขอน้ำเงินนะ ไม่ใช่ สีดำเท่านั้น ไม่ เออ อย่างนี้มันไม่มีมาพลิกแล้วใช่ป่ะมันไม่พลิกแล้ว ถ้าน้ำเงินมันต้องน้ำเงินแต่แรก อย่างนี้มันไม่มาแล้วหวัดดีหวัดดีแทมเอ้ยหวัดดีแทนด้วยนะครับหวัดดีเพื่อนแทนด้วยครับที่ร้านฟุตชีฟนะ อืมขอบหวัดดีนะหวัดดีครับเพื่อนแทน เปิดตามทั้ง coin ทั้ง FC Point ครับเกมกำลังแจกเลยฮะช่วงนี้ อุ้ยเรายังเปิดไม่ได้เลยวันเนี้ย <laughs> เรายังเปิดไม่ได้เลยนะครับ ลองเป็นอันนี้บ้างไหมครับ แปดสิบห้า Ready Position Pack ไหน ลองดูซิว่าโยได้ตัวแรกแล้วหรือยัง เปิดไปจะหมื่นหนึ่งแล้ว เฮ้ย มาแล้ว Team of the Year <laughs> มาเว้ย let's go โอ้โห แม่งเอ้ยประตูก่อนนะ เทียบมาที่มาร์ติเนส มึงมาขวางตัวอื่นเขาทำไมเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ย เสียดายเนี่ยพอประตูเข้ามาชอบมาหลอกเนี่ย โอ้ อ๋อ แต่คิดในแง่ดีมันก็คงเหนียวมากๆครับเพื่อนๆ แทบจะเหนียวที่สุดตัวหนึ่งในเกมแล้วแหละ แต่ถามว่าแพงไหมหรอ ก็ต้องบอกว่าไม่แพงเท่าไหร่ครับ ประมาณสามแสน แต่ก็ได้เข้าร่วมนะของโยดีใจด้วยนะครับได้ได้ประตูตัวยืนเลยแหละ ประมาณเกือบสี่แสนเลยนะครับสำหรับมิมี่ตัวนี้นะรูปร่างค่อนข้างดีด้วย trait ก็โหดนะครับ rush out กับเอ่อเซฟด้วยเท้านะครับอืมน่าใช้ได้อีกนานเลย แพ็คแปดสิบห้า Ready Position นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Let's go ขออีกตัวหนึ่ง ไม่ได้ อันที่สองอันนี้ไม่ได้นะครับ เป็น ซี เอ็ม นอร์เวย์น่าจะเป็นโอเดกานะครับ ถ้ามันออกสีดำแบบนี้ก็ไม่มีโอกาสที่การ ที วาย จะซ่อนหลังรองยาก นะครับ อืม โอเค เก็บไป Half Time hundred Player Pack แปดสิบสองคูณหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ ลุยกันเลย อันนี้ใหญ่มากๆนะซองนี้ ที วาย ตัวที่สองต้องมาแหละหนึ่งสองสาม อืม อ่านี่ไม่ได้อ่ะ ไม่เอานะ อันนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะอันนี้คืออันที่มีเพื่อนๆบอกว่าได้เป้นะ บอก rate ดีจัดเลยสามพันห้าเป็นไงล่ะ ดีไหมล่ะ ดีที่ไหนมันดีทุกคนหรอก อย่ามาพูดคำว่า rate ดีตรงนี้ ไม่จริงหรอก มิดฟิลเดอร์เหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทเลยเจ็ดร้อยห้าสิบ อย่าลืมนะ อันนี้วงเล็บไปด้วยนะว่าไอ้แก๊งตรงนี้ขายได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราเปิดได้ก็หลาย M เลยนะ ที วาย บอกเลยนะครับ Let's go อีกห้าร้อยวันได้ ไม่ได้ Inform ใครเอ่ย แบ็คขวา เยอรมัน บุนเดสลีกา อ่ะอ๋อ โอเค แล้วก็ Attacker อีกหนึ่งอันเนาะลุยเลย ไอ้อันขายได้ออกยากมากเลยทุกคน จริงๆ อันขายได้ผมว่า เหมือนเป็นแพ็คหลอกเลยอะแบบให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าได้มาคงได้หลาย M อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มันก็แบบมากด rate แล้วด้วยไงทำให้เราแบบแทนร้านฟุชชี่บอกว่ามีโอกาสออกเยอะอันเนี้ยแปดสิบเจ็ด Player Pick Pack ขายได้ด้วยนะ rate แปดสิบเจ็ดขึ้นไปได้แค่สองตัวเองอะถือว่าแพงมากๆเลยนะสำหรับอันนี้ที่จะเปิดหนึ่งครั้งนะครับ ลองดูก็ได้อ่ะเอาสักอันหนึ่งถ้าไม่ดีเราก็ไม่เอาละ มันก็จะเป็น พี พี ให้เปิดเนาะสองอันแบบตึงๆเลย เหลือแต่ตัวเดียวด้วยนะครับหนึ่งสอง ไม่ใช่ อันนี้ขอทีวายนะเพื่อน ไม่ได้อะแปดแปด พี พี อย่างในสี่ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมอยากได้ ที วาย ไม่ต้องขายได้ก็ได้ เฮ้ย อันนี้น่าเปิดอยู่นะ พูดถึงถ้าแปดแปดหนึ่งในสี่อ่ะ มันได้ลุ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลยแล้ว FC Point ถูกกว่าด้วย Please มันมันไม่ใช่อ่ะเออมันทองหมดเลย Half Time Passport เหลืออยู่ สามพัน FC Point แล้วอ่ะ ผมเปิดจาก สองหมื่นนะเพื่อนๆเท่ากับผมเปิดไป หมื่นเจ็ดพัน FC แล้วนะสำหรับคลิปนี้ ชุดใหญ่ไหมทุกคน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วกดหัวใจให้โยหน่อยนะ อ่ะ โอเค แปดสิบห้า Ready Position อุตส่าห์เก็บมาเปิดวันเนี้ยแบบเต็มๆเลยนะรอเก็บมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย หลังๆไม่ได้ลงเพราะบอกโยไว้ว่า เดี๋ยวรอทีไว้เข้าค่อยเปิด พอมาแล้วก็ไม่ออกให้เนี่ยฮะเย่มาได้แล้ว ไม่ได้อะ จีจีเลยนะเพื่อนๆ จี จี เลยนะแบบนี้ อันนี้ออกมาเป็นเมสซี่นะ แล้วก็เลวา แล้วก็ปาร์ตี้กูจาโร่นะครับหนักจริงๆ ตอนนี้มาเปิดใน ไอ ดี ของน้องเตอร์บ้างนะครับ เพื่อนๆ ก็จะมีแพ็คเก็บนิดนึง แล้วก็จะมีเป็นแพ็คใน store นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดกันดูนะ เปิดหัวมาด้วย แปดสิบห้า หนึ่งในสาม เป็นเบสมีดนะครับถือว่าไอตัว พี พี พวกนี้ก็ได้ลุ้นนะ ถ้ามันจะออกอะ เพื่ออาจจะมาได้จาก พี พี ตรงนี้ก็ได้นะ ไม่มีใครรู้หรอกใช่ไหม มาเจอนะครับ เปอร์เซ็นต์มันจะน้อย แต่เพื่อนๆก็รู้ว่ามันมี อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันมี ใช่ไหม ไปต่อกันเลย ไปที่คูณสอง season นะครับแพ็คอันนี้ก็ยังมีโอกาสออกตัวดีๆอยู่นะ เปิดมาเป็นใครเอ่ย เหมือนจะเป็น stat แปดสิบเจ็ด นะ ของเบนฟอร์ดหรือเปล่าอิสวิตทาวแล้วก็พลิกออกมาเป็นการ์ดอะไรนั่นน่ะ ไอคอนเหรอ What เราดูอะไรกันครับเนี่ย refund ได้ไหมอ่ะแปดสิบคูณสามสิบ มา Team of the Year ไม่มีน้ำเงินนะครับ กดข้ามมาเลยไอเอ่ยโหลดนานซะด้วยช่วงนี้หลักจริงๆนะ อี เอ แปดสิบคูณยี่สิบแบบขายได้ด้วยนะ ก็ยังทองอยู่นะครับสำหรับอันนี้นะ เออพรุ่งนี้ตัวหลอกเพียบจริงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยิ่งแล้วใหญ่จริง Half Time Hundred Player Pack ที่เราเปิดของโยไปสองรอบแล้ว แต่น้องเตอร์จะใช้ coin เปิดนะครับ สุดยอดจริงๆ หวังว่าการเสียไป สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วได้ ที วาย มาตัวหนึ่งเนี่ย ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะ เพราะว่าหลายๆตัวก็เกิน สี่แสน หมดนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ใครขอให้น้องโชคดีนะ ที วาย ตัวที่สองของคลิปนี้ มา โหลดนานแอบใส่การ์ด ที วาย อยู่หรือเปล่า แอบเอาการ์ด ที วาย ใส่ให้ผมก็บอกมาเหอะ โหลดนานขนาดนี้ใส่มาเลยนะหนึ่งตัวนะ ไม่ใช่ โหลดตั้งนานไอเราก็นึกว่าเตรียมกราฟิกสีน้ำเงินอยู่หรือเปล่าเปล่า นึกว่าเตรียมกราฟิกสีน้ำเงินอยู่ อันนี้มัน footage เดิมๆนี่ แม่งไอ้สี่แสนเจ็ด โอ้โหไม่เอานะ inform สามตัวนะครับ แล้วก็ rate ธรรมดาหมดเลยนะของน้องเตอร์นะครับ ไปต่อของน้องเตอร์ แปดสิบเจ็ด แคมเปญกับ แปดสิบเจ็ด Mix Icon นะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างไหม มา โอ้โห ฟ็อก นี่มันนักเตะอาร์เซนอลหญิงเหรอนั่นน่ะ ผมทำไมผมเพิ่งเคยเห็นเธอครั้งแรกเลยวะเนี่ย ดานิโล แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นดูซันวลาโฮวิกนะครับ โอ้ยูเว่มาสองตัวเลยนะ ใส่ชุดสีเดียวกันเลยนะ สีฟ้าสีเหลืองเนี่ย ชุดเยือนเนี่ย ไอคอนบ้างล่ะ เปิดเป็น Parents Foot Cut ตัว base นะครับ ตัวที่สอง Pulse Co แล้วก็ตัวสุดท้าย เออ วุสกัตเหรอวุสกัตก็ถามว่าแพงไหมเหรอ ผมไม่แน่ใจเลยว่ะ ตัวเวอร์นี้ยังแพงอีกเหรอ อุ้ย ตัวซ้ายสุดนั้นยังหนึ่ง เอ็ม อยู่เลย น้องเตอร์ เออ ยังหนึ่ง เอ็ม อยู่อีกเหรอเนี่ยบุสกัตเนี่ย จริงเหรอ เออว่า ใช่ จริงจริงมีควิก มีลาผิดอยู่ในตัวด้วยโหดเลยอย่างเงี้ย ใช่ เทเวล่า เทเวล่าอย่างเดียวไซก้อย แต่ต้องยิงขาซ้ายอย่างเดียวนะ ตัวล้านหนึ่งน้องเตอร์ดีอยู่ตัวนี้ stat drop กว่าตัว top นิดเดียวเองอะแต่เป็น playstyle ขาดเฉยๆหน้าตัวล้านหนึ่งเลยนะ ถือว่าดีอยู่น้องเตอร์ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้มาอยู่ใน ไอ ดี หลักของผมเองบ้างแล้วนะครับ จริงๆ ผมไม่ได้เปิดแพ็คใน store เนาะก็จะมีซองที่เก็บๆมานะครับ นิดๆหน่อยๆแปดสามคูณสิบแล้วก็ของรางวัลจากโหมดครับนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดกันเลยนะ let's go ผมอยากได้ใครเหรอ ผมไม่ได้คิดไว้เลยอะเอาจริงใครก็ได้ เอามาก่อนแล้วกัน <laughs> แต่ถ้าจะให้เลือกสักใบหนึ่งเหรอ ก็คงเป็น The King อองรีแหละ ถ้าจะให้เลือกสักใบนะ เอาแบบอันดับหนึ่งที่อยากได้นะ The King อองรี อันดับสองเอ็มบัปเป้ อันดับสาม อืม อันดับสามขอเป็น ซาลิบา The King อองรี เอ็มบัปเป้ ซาลิบา top สาม โอ้ยขอตัวแพงๆงั้นเลยอ่ะ โอ้ยากจัง ไอที่พูดมาเนี่ยไม่ไม่มีถูกสักใบเองเลย อันนี้ก็ไม่มี ที วาย นะครับ เป็น inform นะอืม ได้ใช้ได้สิ แปดสี่คูณห้าสุดท้ายก่อนจะไป loop เพิ่มนะครับ ไม่มีนะครับ ชุดใหญ่ แปดสิบคูณสามสิบ อันนี้น่าจะได้จากไรวอลนะครับ ก็ยังเป็นสีทองอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อนๆดูคลิปนี้ได้ได้อะไรกันบ้างอะ ได้ได้อะไรบ้างไหมแปดสิบสามคูณสิบ ที่ยังไม่มา เป็นอารีซอนนะ อืม มี inform ด้วยเท่ากับวันนี้เราได้เปิดไปเยอะมากเลยนะ น่าสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่า point แล้วมั้งวันเนี้ย แล้วก็ไม่รวมแพ็ก save นะ แปดสี่คูณห้า มาต่อกันเลยครับเพื่อนๆ นี่จะเป็น ไอ ดี ของพี่จอห์นดิกนะครับ มีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน FC point เลยนะครับ ขอให้พี่จอห์นดิกโชคดีนะ อันแรกก็จะเป็น Hard Time หนึ่งร้อย Player Pack สามพันห้าร้อย FC point Team of the Year please ไม่ออกนะครับ เป็น Inform นะ พี่จอห์นดิกแชร์มาคือชัดมากเลยอะเป็นเหมือนเป็นพรีเมียม Discord นะครับ ภาพชัดแจ๋วเลย Inform เต็มเลยนะ ได้หกตัว Inform อะ <laughs> โอ้แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Attacker แปดสามคูณสิบ ไม่มี Attacker ยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> on เยอะจริงๆ on เต็มเลย ไหนจะเป็นพวกอูเซอองลีอะไรอีก หลบหมด หลบทุกอันอีกหนึ่งที่ คือถ้าถ้าถ้าเกิดสมมุติว่า Attacker น้ำเงินขึ้นมา คือถ้าเป็น Attacker น้ำเงินขึ้นมา มันไม่มีตัวไหนถูกเลยนะ เอเป้ซาร่าบีนี้และอันนี้เป็นอันขายได้ด้วยไง ไปต่อ Hard Time hundred สามพันห้า ยังไม่มาอีกคือ ไม่มามันจะมาตอนไหนเยนี่มันแพ็คใหญ่สุดแล้วแพ็คเกมยังไม่ออกให้ จะมาตอนไหนดีอ่ะแปดแปด พี พี ที่ ร้าน FUT Cheap Coins บอกว่าดี ไหนขอดูหน่อยสิ จริงหรือเปล่า สี่อันนะ ตัวแรกกูตัว บูดิเกอร์ เมสซี่ อ๋อ ก็ยังหลบอยู่ดี <laughs> หลบทุยวายทุกตัว on อยู่เกือบสามสิบตัวหลบหมดอ่ะให้โอกาสอีกทีหนึ่งมาได้แล้ว เร็ว โอ้โห ทำไมวะ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่จริงอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ผมว่าไม่ใช่อ่ะ โอเค และนี่ก็คือทีมสุดท้ายที่ผมจะเปิดในคลิปวันนี้แล้วนะครับเป็น ไอ ดี ของเอกตุ้มนะ แพ็คใน store เหมือนเดิมนะครับอยากเปิดอันไหนจัดเลยครับ ขอให้โชคดีและปิดท้ายคลิปนี้ด้วยสีน้ำเงินสวยๆสักตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเราจะได้ใคร let's go เอาแล้วนะครับ Time hundred สามพันห้าร้อยแล้ว จังหวะนี้แหละ ง่ายได้ ไม่ได้อยู่ดี เอาสุดอีกแล้ว inform เต็มเลย อันที่สอง Team of the Year Team of the Year ไม่ ยังไม่ได้ ออกมาเป็นใครเอ่ย มาคอม เบสมีดแล้วก็การ์ดซ้ำอีกเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห ซ้ำเยอะมาก โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการเปิดแพ็คตามล่าการ์ด Team of the Year ชุดใหญ่ น่าจะเปิดกันไปเกือบเกือบ สี่หมื่น FC Point เลยนะ ถือว่าเป็นคลิปเปิดแพ็คคลิปหนึ่งที่เยอะที่สุดในภาคนี้นะ ที่ผมได้เปิดมายังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูการเปิดแพ็คกันแบบจุใจนะ แบบเกลือเต็มอิ่มเลยอะ <laughs> เกลือทั้งสมุทรสาครยังไม่พอนะครับ วันนี้ดีที่สุดที่ได้ก็เป็นตัวเดียวเลยนะครับ ก็คืออิมี่มาติเนสนะครับ ผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าเท่านั้นนะครับเสร็จเก้าสิบสี่ ซึ่งบอกเลยว่ามันก็แทบจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดตัวหนึ่งที่อยู่ในเทศกาล ที วาย แล้วนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่กับคลิปนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังมีเวลาให้เราลุ้นหากันต่อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้มือกันใหม่นะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมไปเปิดลุ้นกันให้เต็มที่ เอส บี ซี แปดสามคูณสิบ แปดสี่คูณห้า quest ทั้งหมด Team of the Year ครับ ของรางวัล Division Rival ของรางวัล FUT Champ จัดหนักจัดเต็มได้เลยในช่วงโค้งสุดท้ายขอให้ทุกคนโชคดีได้การ์ด Team of the Year สวยๆพวกนี้เอาไปเล่นในทีมตลอดทั้งภาคนะ เพราะได้มาเนี่ยก็แทบจะอยู่เกือบจบภาคอยู่แล้ว ก็ขอให้โชคดีแล้วกันในวันที่มัน on อยู่ก็อย่าลืม ลุยกันให้เต็มที่grinding ให้เต็มที่และขอให้ทุกคนได้ตัวที่อยากได้กันนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆหรือจะช่วยคอมเมนต์กดหัวใจสีน้ำเงินมาคนละหนึ่งทีเนี่ยก็จะเยี่ยมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหรือจะสักร้อยไลค์สองร้อยไลค์นี่ก็จะยิ่งดีใจมากๆแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ